NIDA NIDA.
พี่น้องครับความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาณขณะนี้พี่น้องเห็นว่า เราจะเดินต่อกันยังไงดีครับจะเจรจากันต่อ นะครับหรือว่าเราจะรบกันต่อดีในขณะเดียวกันความขัดแย้งบริเวณชายแดนนะครับในขณะนี้ ท่านพอใจบทบาทของภาคส่วนต่างๆเพียงใดครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกองทัพหรือแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศไว้ใจแค่ไหนครับว่าหน่วยงานเหล่านี้จะสามารถปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ ในขณะเดียวกันสังคมก็มีข้อโต้เถียงกันครับถึงเรื่องของชาวกัมพูชา เราควรจะดูแลรักษาเขาในโรงพยาบาลอย่างไร เราควรดูแลนะครับชาวกัมพูชาเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทยหรือ รวมถึงคนที่จะข้ามแดนมาขอรับการรักษาด้วย นิด้าโพลไปทำโพลมาครับเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชา ไปต่อแบบไหนดีคำถามแรกเลยครับเราถามเลยครับว่า ท่านมีความไว้วางใจ ต่อหน่วยงานหรือภาคส่วนเหล่านี้เพียงใดในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ เป็นคำถามเดิมนะครับที่เราเคยถามเมื่อตอนมิถุนาที่ผ่านมาก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องของคลิป เราไปดูซิว่า ผลออกมาเป็นอย่างไร แล้วคะแนนของแต่ละภาคส่วนนั้นขึ้นหรือลงอย่างไรครับในส่วนของกองทัพครับเราค้นพบว่ามีคนไว้วางใจมากถึง 75% ค่อนข้างไว้วางใจ 19% ครับรวมแล้ว 95% ครับ เพิ่มขึ้น 9% จากครั้งก่อนครับจากการเมื่อสำรวจเมื่อมิถุนา ในขณะที่บอกว่ามีคนนะครับไม่ค่อยไว้วางใจอยู่ 3% และไม่ไว้วางใจกองทัพเลยมีอยู่แค่ 1% ถัดมาครับกระทรวงการต่างประเทศครับ มีคนบอกว่าไว้ใจมาก 4% ค่อนข้างไว้ใจ 19% ครับ โดยรวมแล้วครับ มองในเชิงบวกเพียงแค่ 24% ที่สำคัญครับคะแนนลดลงจากเมื่อสำรวจเมื่อมิถุนาที่ผ่านมา คะแนนลงมาถึง 9% ครับ ในขณะที่คนบอกว่าไม่ค่อยไว้วางใจกระทรวงการต่างประเทศ 33% ไม่ไว้วางใจเลยมีถึง 41% รวมแล้วเป็น 75% ครับ เพิ่มขึ้นถึง 9% ครับ แสดงว่ากระทรวงการต่างประเทศอาจจะมีปัญหาแล้วครับในการดำเนินงานในการตอบโต้ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาต่างๆทำให้คนเกิดความรู้สึกว่า ไม่น่าจะไว้วางใจสูงทีเดียวครับรวมแล้วถึง 75% ถัดมาอันนี้แย่มากเลยครับรัฐบาลครับ มีคนบอกว่าไว้วางใจรัฐบาลมาก 4% ค่อนข้างไว้วางใจ 11% รวมแล้ว 16% ครับ ลดลงจากก่อนที่จะมีคลิป ถึง 14% ครับลงมาลิ่วเลยครับ ในขณะที่คนบอกว่าไม่ค่อยไว้วางใจรัฐบาลมี 29 ไม่ไว้วางใจเลย 54% โหเยอะมากนะครับรวมแล้วมีถึง 83% ครับ ที่มองรัฐบาลในทางลบครับ ไม่ไว้วางใจว่ารัฐบาลจะสามารถปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติได้เพิ่มขึ้นถึง 14% ข้อ 2 ครับเราถามถึงความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อบทบาท การทำงานของภาคส่วนต่างๆในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชา กลุ่มแรกเลยครับเราถามถึงกองทัพครับคนพบว่าคนพึงพอใจมากถึง 75% ค่อนข้างพอใจ 19% รวมแล้ว 95% ครับ สูงขึ้น 10% จากการสำรวจเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา ในขณะที่คนบอก ไม่ค่อยพอใจมีอยู่ 3% และไม่พอใจเลยมีอยู่ 1% รวมแล้ว 4% ลดลงถึง 10% ครับ กระทรวงการต่างประเทศครับคนพอใจมาก 4% ค่อนข้างพอใจ 20% รวมแล้ว 25% ครับ ลดลงจากการสำรวจถึง 10% ครับลดลงจากการสำรวจเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาถึง 10% ในขณะที่คนบอกว่า ไม่ค่อยพอใจ 33 ครับไม่พอใจเลย 40 รวมแล้วมีถึง 73% ครับ เพิ่มขึ้นถึง 9% จากการสำรวจเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นี่เรามาดูรัฐบาลบ้างครับ คนบอกว่าพอใจรัฐบาลมากมี 4% ค่อนข้างพอใจ 13 รวมแล้ว 18% ครับ ลดลงถึง 13% ครับ ในทางตรงกันข้ามครับ คนบอกไม่ค่อยพอใจ 27% ไม่พอใจเลย 54% เพิ่มขึ้นถึง 13% เมื่อเทียบ กับผลสำรวจก่อนที่คลิปเจ้าปัญหาจะออกสู่สาธารณะครับฉะนั้นรัฐบาลกำลังเผชิญกับปัญหาทั้งความไว้วางใจต่อการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและความพอใจของประชาชนในการดำเนินงาน นะครับในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาครับ ข้อ 3 เราถามต่อครับว่า เราจะเดินต่อกันแบบไหนดีล่ะ ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย นะครับ 41% ครับจริงๆคนไทยก็นะฮะมองในมุมหนึ่งก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับอยากยุติสงคราม บอกเจรจาครับ เปิดเจรจา2ฝ่ายพอ2ฝ่ายพอนะครับ2ฝ่ายเปิดเจรจากันให้อย่างจริงจังครับมีถึง 41% 27% บอกว่าต้องกดดันกัมพูชาทางเศรษฐกิจให้หนักๆหน่อย ปิดด่านต่อไปทุกด่านเลยไม่ว่าด่านไหนก็ตาม นะครับนะงดการนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิดครับ บีบทางเศรษฐกิจเข้าไป มีถึง 27% ครับที่คิดแบบนี้ครับ ที่สำคัญครับอีก 27% ครับคะแนนไล่ๆกันกับข้อเมื่อกี้เลยห่างกันแค่ทศนิยมเองครับ บอกว่า ถ้าเราจะเดินหน้าต่อได้ดีเราควรเปลี่ยนรัฐบาลก่อนครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ ถัดมาครับ 23% ครับบอกว่าให้มีการเพิ่มกำลังทหารบริเวณชายแดน 21% นะครับบอกให้กดดันฟ้องร้องประณาม กัมพูชาในเวทีต่างประเทศต่างๆ 20% ครับไปต่อแบบไหนก็ได้ครับขอเพียงแค่ไม่เสียดินแดนและไม่เสียเปรียบให้กัมพูชา 19% บอกว่าต้องอาศัยประเทศที่3เป็นตัวกลางครับในการแก้ไขปัญหา 16% นี่ครับ hardcore มาแล้วครับบอกว่ารบต่อไปเลยรบจนกว่าจะ ชนะเบ็ดเสร็จครับ 11% บอกไปต่อแบบไหนก็ได้ขอเพียงแค่ไม่มีสงคราม 5% อันนี้ทำตามกัมพูชาครับบอกขอไปศาลโลก 2% นะครับบอกทนไม่ไหวแล้วกับเรื่องเศรษฐกิจเปิดด่านเถอะนะครับ อีก 2% บอกให้แทรกแซงการเมืองภายในกัมพูชาเพื่อล้ม ฮุนเซนและฮุนมาเน็ต อีก 2% ครับแหมน้อยจังเลยครับบอกว่าเราควรไปต่อด้วยการสนับสนุนรัฐบาลนี้ต่อไป ข้อนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ไปแนวทางเดียวกันเลยครับนะครับคือเรื่องของการเจรจาอย่างจริงจังทั้งสองฝ่ายแต่ มียกเว้นครับ ยกเว้นคนภาคเหนือครับ คนภาคเหนือกลับบอกว่าให้เปลี่ยนรัฐบาลก่อนครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าทำไมคนเหนือถึงคิดแบบนี้ ในขณะเดียวกันพูดถึงเรื่องเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งครับแม้ว่าคะแนนจะไม่สูงสุดก็ตามแต่ในกลุ่มอาชีพเป็นอาชีพที่เรียกว่าให้ความสำคัญกับข้อนี้สูงมากนั่นคือข้าราชการครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นๆข้าราชการเป็นกลุ่มอาชีพที่บอกว่า ให้เปลี่ยน รัฐบาลครับเหมือนเขาไม่ค่อยชอบรัฐบาลนี้ยังไงชอบกล ส่วนเรามาดู hardcore ครับ กลุ่มรบต่อจนชนะเบ็ดเสร็จครับกลุ่มนี้เนี่ย นะครับถามว่าเป็นใครบ้างที่ให้ความเห็นสูงๆเลย คนจบการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรี คนอายุ60ขึ้น คนที่เกษียณแล้วพ่อบ้านแม่บ้าน นะครับอีกกลุ่มครับกลุ่มคนภาคตะวันออกครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับข้อ4ครับ ตอนนี้เถียงกันเยอะมากครับว่า เราควรรักษา พยาบาลชาวกัมพูชาที่ร้องขอ ข้ามแดนมารักษาที่บ้านเราหรือไม่ โรงพยาบาลควรปฏิบัติอย่างไร ผลโพลข้อนี้ครับอาจจะขัดแย้งกับข้อเมื่อกี้ข้อนี้เหมือนคนไทยอยากเจรจาอยากจบเรื่อง แต่ในอีกมุมหนึ่งครับกับ ต้องการใน อีกด้านหนึ่งเลยครับ คนพบว่าถามคนไทยว่าการปฏิบัติงานของโรงพยาบาล นะครับที่มีต่อ คนกัมพูชาเนี่ยควรเป็นอย่างไรบ้าง สูงสุดเลยครับซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าจะสูงขนาดนี้ 51% ครับบอกว่า ไม่ควรรับดูแลคนกัมพูชาทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและทั้งที่ขอข้ามแดนมาเพื่อรักษาพยาบาลครับ 51% แล้วส่วนใหญ่วิ่งไปที่กลุ่มนี้ทั้งนั้นเลยครับ กลุ่มไหนภาคไหนครับที่สูงสูงมากหน่อย คนภาคใต้ครับ คนอายุ 46-59 ผู้หญิงครับ และผู้ใช้แรงงานครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับในขณะที่ 35% บอกว่าให้รับเฉพาะ คนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ อีก 11% บอกว่า ให้รับมาเถอะทั้งสองแบบไม่ว่าเขาจะอยู่ในประเทศไทยนะครับหรือว่าเขาจะขอข้ามแดนรักษาให้รับเข้ามารักษาพยาบาล ข้อนี้ครับถ้าเราดูคะแนนให้ดีเราจะค้นพบว่า นะครับ สำหรับคนกัมพูชา นะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีคนอยู่ประมาณ 46% นะครับ บอกว่ารักษาไป นะครับแต่คนกัมพูชาที่จะข้ามแดนมานะครับมีเพียงแค่ 11% ครับที่อนุญาต ให้ข้ามแดนมาได้ แต่แน่นอนภาพรวมคือคนไทยส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้มีการดูแลทั้งคนที่อาศัยในประเทศไทยและ คนที่จะขอข้ามแดนมา โดยสรุปโพลนี้ครับคลิปเดียวครับสร้างปัญหาไปทั่วเลยครับนะครับ แน่นอนรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศกำลังมีปัญหาในการ ได้รับการยอมรับจากประชาชน คนไทยต้องการให้เรื่องนี้จบโดยเร็วนะครับเจรจาเป็นสิ่งที่สำคัญและเจรจาอยู่บนพื้นฐานของ ผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับอย่าให้เราเสียเปรียบหรือเสียดินแดน ในขณะเดียวกัน คนสนับสนุนให้เปลี่ยนรัฐบาลมากกว่าคนที่บอกว่าสนับสนุนรัฐบาล ในขณะเดียวกันครับสาย hardcore ครับสูงมากเลยครับเพราะบอกว่าควรเพิ่มกำลังตามแนวชายแดนถึง 23% และ รบต่อมีถึง 16% และพี่น้องทางบ้านไม่ทราบว่าเป็นคนกลุ่มไหนครับขอบคุณมากครับ
Nida Nida.